ขั้นตอนการขอคืนเบี้ยโควิดเต็มจำนวนของไทยประกันภัย โดยสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น ขั้นตอนแรกให้สแกน คิว อาร์ Code เพื่อขอคืนเบี้ยโควิดแบบเต็มจำนวน เมื่อสแกนเรียบร้อยแล้ว ระบบจะขึ้นหน้าให้กรอกข้อมูล ข้อมูลที่ต้องกรอก มีหมายเลขกรมธรรม์ ต่อไปกรอกเลขบัตรประชาชน และสุดท้ายเบอร์โทรศัพท์ หลังจากนั้นกดตกลง ระบบจะขึ้นหน้าเว็บให้กรอกรหัส โอ ที พี โดยรหัสจะส่งเข้าไปที่เบอร์มือถือของเราที่ได้กรอกข้อมูลเอาไว้ เมื่อกรอกรหัส โอ ที พี ครบแล้ว ให้กดยืนยัน ระบบจะขึ้นข้อมูลเลขกรมธรรม์มาให้ เราตรวจสอบความถูกต้องและกดยืนยันอีกครั้ง หลังจากนั้นกดบันทึกได้เลย ระบบจะขึ้นหน้าให้เลือกช่องทางการคืนเบี้ยประกันภัย โดยมีช่องทางให้เลือกคือ การโอนเป็นค่าเบี้ยเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์ และช่องทางการแนบเอกสารสมุดบัญชีธนาคารและสำเนาบัตรประชาชน ตัวอย่างกรณีการเลือกช่องทางโอนเป็นค่าเบี้ยเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์ หมายเหตุ บัญชีพร้อมเพย์จะต้องเป็นบัญชีที่ผูกกับบัตรประชาชนของผู้เอาประกันภัยเท่านั้น เมื่อเลือกแล้วให้กดยืนยันและกดบันทึกอีกครั้ง เท่านี้ก็สามารถขอคืนเบี้ยโควิดเต็มจำนวนได้แล้วค่ะ อัปเดตล่าสุด ตอนนี้ระบบสามารถอัปเดตสถานะได้แล้วนะคะ